รอรู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
จดหมายจากนรก วันหนึ่งในช่วงบ่ายของฤดูใบไม้ร่วงที่เงียบสงบณโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ในชนบทนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งจับกลุ่มพูดคุยกันในห้องเรียนหลังเลิกเรียนพวกเขาคือแก๊งเพื่อนสนิท5คนประกอบด้วยอิงเด็กสาวหัวไวผู้ชอบอ่านนิยายลึกลับเต้ยหนุ่มขี้เล่นที่มักพูดจาไม่คิดออมเด็กสาวเรียบร้อยที่มักเป็นคนห้ามปรามเพื่อนเพื่อนเด็กชายร่างใหญ่ผู้เงียบขรึมและมิวเด็กสาวจอมกวนที่มักสร้างสีสันให้กลุ่ม นี่พวกแกเบื่อจังเลยมีอะไรสนุกสนุกทำไหม เต้ยถามพร้อมเอนตัวพิงเก้าอี้พลางหาวออกมาดังลั่น ก็อ่านหนังสือเตรียมสอบไงสนุกดีนะ อิงตอบพร้อมยกหนังสือเรียนขึ้นบังหน้าแต่สายตาเหลือบมองเพื่อนด้วยรอยยิ้ม โหสนุกตายแหละถ้าเบื่อจนต้องอ่านหนังสือสอบฉันยอมหลับดีกว่า เต้ยโต้กลับ ขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะกันเสียงเคาะประตูดังขึ้นทุกคนหันไปมองพร้อมกันประตูเปิดออกไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูแต่มีซองจดหมายสีดำวางอยู่บนพื้น ใครลืมไว้หรือเปล่า ออมถามพร้อมเดินไปหยิบจดหมายขึ้นมา ไม่น่าจะใช่นะซองจดหมายสีดำแบบนี้ดูไม่ปกติเลย นิกกล่าวพลางจ้องมองจดหมายในมือของออม ออมพลิกซองจดหมายดูมันไม่มีชื่อผู้ส่งหรือผู้รับมีเพียงข้อความสั้นๆบนซองว่าจงเปิดอ่าน น่าสนใจแฮะเปิดดูสิ มิวพูดพร้อมยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ออมลังเลเล็กน้อยก่อนค่อยๆเปิดซองจดหมายข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ห้ามฉีกทิ้งห้ามเผาหากฝ่าฝืนทุกคนจะต้องชดใช้ อะไรเนี่ยเรื่องตลกเหรอเต้ยหัวเราะพลางยื่นมือไปแย่งจดหมายจากออม อย่าเล่นสิมันดูแปลกๆนะออมพูดพร้อมดึงจดหมายกลับ แกเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้เหรอพวกหลอกเด็กนะเต้ยพูดขณะที่หยิบจดหมายจากมือออมและเริ่มขยำมัน เต้ยอย่าทำแบบนั้นอิงรีบร้องห้าม แต่ไม่ทันเสียแล้วเต้ยขยำจดหมายจนเป็นก้อนกลมและโยนมันลงพื้น เห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก มันก็แค่จดหมายธรรมดาเต้ยพูดพร้อมหัวเราะ ทุกคนมองเต้ยด้วยสีหน้ากังวลแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่นาทีก็ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เฮ้อแกดูสิไม่มีอะไรเลยฉันบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเต้ยพูดพร้อมเอนตัวพิงโต๊ะด้วยท่าทางผ่อนคลายแต่ในคืนนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป คืนนั้นเต้ยนอนหลับอยู่ในห้องของตัวเองขณะที่เขากำลังหลับสนิทเสียงแปลกๆดังขึ้นในห้องเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างลากไปมาบนพื้นห้อง เต้ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเปิดไฟห้องแต่ไม่พบสิ่ง ผิดปกติเขาเดินสำรวจไปรอบๆห้องก่อนจะกลับมานอนต่อแต่ครั้งนี้เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่จากมุมห้อง ใครนะเต้ยถามออกมาเสียงสั่นแต่ไม่มีใครตอบ ในมุมห้องที่มืดสนิทเขาเริ่มมองเห็นเงาร่างบางอย่างที่เคลื่อนไหวเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น แกฝ่าฝืน เต้ยตะโกนสุดเสียงก่อนที่ไฟในห้องจะดับลงกระทันหัน เสียงนาฬิกาปลุกดังสนั่นปลุกเต้จากการนอนหลับอันกระสับกระส่ายเขาหอบหายใจแรงเหงื่อชุ่มไปทั่วตัวภาพความหลอนเมื่อคืนยังติดตามแม้ยามเช้าแสงแดด จะส่องเข้ามาทางหน้าต่างแต่ความรู้สึกอึดอัดยังคงไม่จางหาย เต้ยรีบแต่งตัวและเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมาถึงห้องเรียนเขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง เมื่อคืนฉันเห็นอะไรบางอย่างในห้องเต้ยพูดเสียงสั่น มันเหมือนกับมีคนกระซิบและฉันแน่ใจว่าฉันไม่ได้ฝันไป อย่าล้อเล่นหน้าแกอาจแค่จินตนาการไปเองมิวพูดพร้อมหัวเราะเบาๆแต่หน้าตาเต้ยดูซีดๆนะออมกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องในจินตนาการล่ะ เอาอย่างนี้อิงพูดขึ้นคืนนี้ฉันจะลองเก็บจดหมาย และวิเคราะห์ดูอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในกระดาษนั้นก็ได้ เต้ยพยักหน้าช้าๆแม้จะยังไม่คลายความกังวลแต่การได้ให้คนอื่นมาช่วยดูเหมือนจะช่วยลดความหวาดกลัวของเขาลงได้บ้าง คืนนั้นอิงนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องของเธอเธอจ้องมองจดหมายที่เต้ยเก็บมาให้กระดาษนั้น ดูธรรมดาแต่เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติเธอหยิบแว่นขยายขึ้นมาส่องดูข้อความ ห้ามฉีกทิ้งห้ามเผาหากฝ่าฝืนทุกคนจะต้องชดใช้ แต่ไม่มีสิ่งใดเพิ่มเติมที่บ่งบอกถึงต้นกำเนิดของจดหมาย ในขณะที่เธอกำลังวิเคราะห์เสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอหันไปมองอย่างระแวดระวัง ใครน่าอิงถามพร้อมเดินไปที่ประตู เมื่อเปิดออกไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่กระแสลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้องพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆอ่านให้จบอ่านให้จบ อิงรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเธอกลับมานั่งที่โต๊ะและจ้องจดหมายอย่างไม่ละสายตาเธอคิด ในใจว่าเธอต้องการคำตอบมากกว่าความกลัวเธอเริ่มเขียนข้อความในกระดาษอีกแผ่น เพื่อจำลองสถานการณ์อิงพยายามค้นหาว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นเหตุการณ์เหล่านี้ รุ่งเช้าข่าวที่ไม่คาดคิดแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนเต้ยไม่ได้มาโรงเรียนในวันนั้น และเมื่อเพื่อนๆไปเยี่ยมบ้านเขาพวกเขาก็พบเต้ยนอนอยู่บนเตียงแต่ร่างกายของเขาแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก่อนเสียชีวิต มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาออมร้องไห้ด้วยความตกใจ นิกที่ยืนอยู่ข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาฉันว่ามันเกี่ยวกับจดหมายนั่น ทุกคนเงียบไปไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่สายตาของพวกเขาล้วนจ้องไปที่อิงซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังถือจดหมายอยู่ เราต้องทำอะไรสักอย่างมิวพูดขึ้นแต่ต้องหาคำตอบก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอิงพยักหน้าและเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจดหมายในขณะเดียวกันทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกจับตามองจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเต้ยเพื่อนๆที่เหลือเริ่มรู้สึกถึงความจริงจังของเรื่องนี้อิง ซึ่งยังคงเก็บจดหมายไว้ตัดสินใจชวนทุกคนกลับไปสำรวจที่บ้านร้างที่พวกเขาพบจดหมายนั้นครั้งแรกหวังว่าจะพบเงื่อนงำเพิ่มเติม เมื่อมาถึงบ้านร้างพวกเขาพบว่าที่นี่ดูเก่า และทรุดโทรมยิ่งกว่าครั้งก่อนมิวหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องนำทางขณะที่ออมเดินตามหลังด้วยความหวาดระแวง เราควรมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ออมถามเสียงเบา ที่นี่มันน่าขนลุกเกินไป ฉันคิดว่าบางทีเราอาจเจออะไรที่บอกได้ว่าจดหมายพวกนี้มาจากไหน อิงตอบพลางเปิดลิ้นชักโต๊ะเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น ระหว่างที่ทุกคนกำลังค้นหานิกพบกล่องเหล็กสนิมเครอะใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังตู้เขาเปิดมันออกและพบจดหมายจำนวนมาก ที่มีลักษณะคล้ายกับจดหมายปริศนาที่พวกเขาได้รับ ดูนี่สิ นิกตะโกนเรียกเพื่อนๆ มีจดหมายแบบเดียวกันเป็นสิบๆฉบับ พวกเขาเริ่มอ่านจดหมายแต่ละฉบับข้อความส่วนใหญ่คล้ายกันแต่บางฉบับมีรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นชื่อของผู้รับ และวันที่ที่เขียนไว้เมื่อหลายปีก่อนชื่อหนึ่งในนั้นทำให้อิงสะดุดตา ครูวรรณาสุริยากุล หลังจากค้นพบชื่อนั้นพวกเขาตัดสินใจสืบหาประวัติของครูวรรณา โดยเริ่มจากห้องสมุดของโรงเรียนในระหว่างการค้นคว้าพวกเขาพบข่าวเก่าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของครูวรรณาเมื่อ 15 ปีก่อนข่าวระบุว่าเธอเสียชีวิต ในอุบัติเหตุไฟไหม้บ้านของเธอ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปนี้ มิวกล่าวขณะอ่านข้อความในหนังสือพิมพ์เก่า หรือบางทีครูวรรณาอาจเกี่ยวข้องกับจดหมายพวกนี้ แต่ทำไมต้องเป็นพวกเรา ออมถามอย่างไม่เข้าใจ เรากับครูวรรณาไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย นิกขมวดคิ้วก่อนพูดขึ้น บางทีเราอาจต้องรู้ให้มากกว่านี้ บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เมื่อ 15 ปีก่อน พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของครูวรรณา ซึ่งปัจจุบันเป็นเพียงซากปรักหักพัง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปบ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปในป่าชานเมืองบรรยากาศยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด เมื่อพวกเขามาถึงบ้านครูวรรณาพวกเขาพบห้องใต้ดิน ที่ถูกล็อกด้วยกุญแจสนิม พวกเขาตัดสินใจพังกุญแจและเปิดประตูลงไปข้างล่างภายในห้องใต้ดินเต็มไปด้วยข้าวของเก่า และเอกสารจำนวนมาก ในมุมหนึ่งพวกเขาพบโต๊ะทำงานที่มีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งบันทึกนั้น ดูเหมือน จะเป็นของครูวรรณาอิง เปิดอ่านและพบข้อความที่ทำให้ทุกคนต้องตัวเย็นเฉียบ ฉันสร้างจดหมายเหล่านี้เพื่อแก้แค้นฉันไม่อาจให้อภัยคนที่ทำลายชีวิตของฉัน ได้คำสาปนี้จะตามล่าพวกเขาและทุกคนที่เกี่ยวข้อง แก้แค้น ออมอุทาน แต่เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ บางทีคำสาปอาจไม่ได้เลือกเป้าหมายแบบสุ่ม อิงตอบ แต่เพราะเราบังเอิญเจอมันและกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นเหนือหัวของพวกเขาทุกคนหยุดนิ่งหันมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นิกพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเขาหนีออกมาจากบ้านครูวรรณาด้วยความหวาดกลัวแต่สิ่งที่พวกเขาพบนำมาซึ่งความสงสัยเพิ่มขึ้นอิงตัดสินใจกลับไปอ่านบันทึกของครูวรรณาอีกครั้งข้อความในหน้าถัดไปเผยว่าครูวรรณาเคยเป็นครูที่ใจดีและเป็นที่รักของนักเรียน แต่เธอถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมในเรื่องที่เธอไม่ได้ก่อ ครูถูกใส่ร้ายโดยกลุ่มคนที่ต้องการแย่งตำแหน่งครูสูญเสียทุกอย่างเพราะคำโกหกพวกนั้นอิงอ่านข้อความเสียงสั่น และในที่สุดเธอก็เลือกใช้คำสาปเพื่อแก้แค้น นิกถามขึ้นแล้วเราจะทำลายคำสาปนี้ได้ยังไง อิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวในบันทึกบอกว่าคำสาปสามารถถูกทำลายได้ด้วยการเผาจดหมายทุกฉบับที่ยังหลงเหลืออยู่แต่จะต้องทำในสถานที่ที่คำสาปเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เมื่อพวกเขาตัดสินใจทำตามวิธีในบันทึกแต่ละคนก็ต้องเผชิญกับบททดสอบส่วนตัวคำสาปเริ่มเล่นงานจิตใจของพวกเขาเช่นการเผชิญหน้ากับภาพหลอนที่สะท้อนความกลัวและความลับที่เก็บซ่อนไว้ของแต่ละคน ออมต้องเผชิญหน้ากับภาพหลอนของครอบครัวที่เธอรู้สึกว่า ตนเองทำผิดพลาดเสมอนิกพบกับเงาร่างที่แสดงถึงความล้มเหลว ในชีวิต ขณะที่มิวต้องต่อสู้กับความกลัวความตายที่ฝังใจมานาน อิงซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่สงบนิ่งกลับพบกับภาพหลอนของครูวรรณาเองเธอถูกถามคำถามที่ยากที่สุดในชีวิตเธอพร้อมจะเสียสละอะไรเพื่อช่วยเพื่อนของเธอ คืนวันสุดท้ายมาถึงทุกคนกลับมาที่บ้านร้างซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปพวกเขานำจดหมายทุกฉบับมารวมกันไว้ตรงกลางห้องและจุดไฟเตรียมทำลายตามที่บันทึกของครูวรรณาแนะนำแต่ทันทีที่ไฟเริ่มลุกเงาร่างปริศนาก็ปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา เงาเหล่านั้นมีรูปร่างเหมือนผู้คนที่เคยได้รับจดหมายก่อนหน้านี้ทุกคนต่างส่งเสียงกระซิบแปลกประหลาดที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือกและกดดันอิงยืนขึ้นพร้อมกับพูดเสียงดังว่า เราไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเราแค่อยากหยุดมัน เงาหนึ่งที่ดูเหมือนครูวรรณาปรากฏตัวขึ้นจากกลุ่มควันเธอมองกลุ่มนักเรียนด้วยแววตาเย็นชา เธอคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นหรือครูวรรณาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธพวกเธอทุกคนถูกดึงเข้ามาในวงจรนี้แล้วไม่มีใครออกไปได้โดยไม่มีการเสียสละ มิวที่เริ่มหมดความอดทนตะโกนออกมาถ้าอย่างนั้นคุณต้องการอะไรทำไมถึงต้องทำร้ายพวกเรา ครูวรรณาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่าฉันต้องการให้พวกเธอรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดและความอยุติธรรมที่ฉันเคยเผชิญใครบางคนต้องรับผิดชอบ ทันใดนั้นพื้นห้องก็เริ่มสั่นสะเทือนและทุกคนถูกแยกออกไปยังพื้นที่ต่างๆภายในบ้านร้างแต่ละคนต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบที่สะท้อนความกลัวและความผิดพลาดในอดีตของตัวเอง อิงถูกนำไปยังห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือและจดหมายที่ลุกเป็นไฟ เธอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กที่ละเลยครอบครัวและเพื่อนสนิทเธอต้องเลือกว่าจะช่วยภาพหลอนเหล่านั้น หรือจะปล่อยให้มันหายไปพร้อมกับไฟ ออมถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับเงาร่างของพ่อแม่ที่เธอรู้สึกผิดมาโดยตลอดเงาเหล่านั้นกล่าวหาว่าเธอไม่เคยทำอะไรเพื่อครอบครัวอย่างแท้จริงเธอต้องพิสูจน์ความรักและความเสียสละของตัวเอง นิกพบกับความกลัวในความล้มเหลวเขาเห็นตัวเองอยู่ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะและคำพูดเสียดสีเขาต้องลุกขึ้นยืนเพื่อเผชิญหน้ากับตัวตนในอดีตที่เต็มไปด้วยความกลัว มิวถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความตายโดยตรงเธอเห็นภาพตัวเองนอนหมดลมหายใจในห้องมืดเธอต้องเลือกที่จะยอมรับหรือปฏิเสธความกลัวนี้ หลังจากผ่านบททดสอบที่ยากลำบากทุกคนกลับมารวมตัวกันที่ห้องกลางพร้อมกับแผลใจที่ลึกซึ้งแต่พวกเขาก็เข้าใจถึงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและการยอมรับตัวตนในอดีต อิงหยิบจดหมายขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายเธอมองหน้าครูวรรณาและพูดว่า เราขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่การแก้แค้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น เราจะช่วยคุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้ ครูวรรณานิ่งไปก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมาด้วยน้ำตาเธอหายไปพร้อมกับเงาร่างปริศนาขณะที่ไฟในห้องเริ่มลุกลามไปทั่วจดหมาย เมื่อจดหมายทุกฉบับถูกเผาไหม้จนหมดคำสาปที่เคยทรมานทุกคนก็สลายหายไปบ้านร้างเริ่มถล่มลงมาทุกคนหนีออกมาได้ทันเวลาและมองดูบ้านหลังนั้นจมอยู่ในกองเพลิง หลังจากเหตุการณ์นี้ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปพวกเขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับอดีต และใช้ชีวิต ในปัจจุบันอย่างมีความหมายมากขึ้น จดหมายจากนรกไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนเกี่ยวกับความอยุติธรรมแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของการให้อภัยและความสำคัญของความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง